BIOS ในยุคแรกๆนะครับ มันค่อนข้างที่จะตั้งค่าได้ง่าย เพราะว่าเขาใช้ศัพท์พื้นๆเลยนะครับ ใช้ศัพท์พื้นฐานนะครับ อย่างจะเห็นว่าตัวนี้ก็จะเขียนว่า first ก็คืออันดับที่หนึ่งนะครับ second ก็คืออันดับที่สอง third ก็อันดับที่สามนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกตัวไหนให้มาอยู่ในอันดับที่หนึ่งนะครับ อย่างเช่นเราจะลง Windows เราก็เลือกตัว ยู เอส บี ให้มาอยู่ในอันดับที่หนึ่งเราก็กด save ออกไป สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านครับ ช่าง F พบปะประชาชนนะครับ วันนี้มาแนะนำการตั้งค่า BIOS สำหรับการลง Windows นะครับ ต่อเนื่องกันจากคลิปก่อนๆนะครับ ที่แนะนำการลง Windows ด้วยตัวเองไปแล้วนะครับ แนะนำการทำ ยู เอส บี Boot ไปแล้ว จริงๆคลิปนี้นะครับ น่าจะต้องแนะนำไปก่อนเพื่อนแหละ แต่ว่าก็มาทีหลังไม่เป็นไรนะครับ ก็เป็นคลิปแนะนำการตั้งค่า BIOS นะครับ เพื่อที่จะลง Windows นะครับ การเข้า BIOS เพื่อไปตั้งค่าการลง Windows นะครับ เรานึกอะไรไม่ออกกด เอฟ สอง ไว้ก่อนนะครับ กด เอฟ สอง กับปุ่ม delete นะครับ ปุ่ม delete อาจจะเขียนว่าเป็น delete ชื่อเต็มๆแบบนี้ หรือว่าอาจจะเขียนว่าแค่ D E Y แล้วก็เป็นจุดนะ ปุ่ม delete เนี่ย แต่ละยี่ห้อมันจะวางตำแหน่งไว้ไม่เหมือนกัน บางอันก็จะอยู่ด้านล่างแถวๆนี้นะครับ กดสองปุ่มนี้นะครับ กดย้ำๆ ปุ่มใดปุ่มหนึ่งกดย้ำๆไว้ก่อน ถ้ามันไม่ได้ค่อยเปลี่ยนปุ่มนะครับ อย่างเช่น เอช พี อาจจะต้องไปกด เอฟ สิบ Lenovo อาจจะเป็น เอฟ หนึ่ง นะครับ Dell ก็จะเป็น เอฟ สอง กับปุ่ม delete เหมือนกันนะครับ เหตุผลที่จะต้องเข้าไปตั้ง BIOS สำหรับการลง Windows ก็เพราะว่าตัว BIOS เป็นตัวกำหนดค่าว่าหลังจากที่เราเปิดเครื่องขึ้นมาแล้ว จะให้มันอ่านไฟล์บูตจากที่ไหน ก็อย่างเช่นว่าให้อ่านจาก ยู เอส บี ให้อ่านจาก ดี วี ดี ROM หรือว่าให้อ่านจาก Hard Disk นะครับ ซึ่งในยุคปัจจุบันนี้นะครับ การลง Windows นะครับ ลงจากแผ่น ซี ดี เราคงไม่ต้องพูดถึงแล้วนะครับ ก็คงจะต้องลงจาก ยู เอส บี นะครับ ทีนี้การเข้าไปของแต่ละยี่ห้อมันจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่จะบอกแบบเทคนิคชาวบ้านเลยพื้นๆเลยก็คือกด เอฟ สอง กับปุ่ม delete นะครับ delete อาจจะเขียนเป็นชื่อเต็มหรือจะเขียนแค่ D E Y แค่นั้นเองนะครับ กดสองปุ่มนี้ย้ำๆนะครับ จนภาพมันขึ้นก็ยังไม่ต้องปล่อยนะครับ กดย้ำๆจนกว่ามันจะเข้าหน้า BIOS นะครับ ถ้าบางเครื่องที่ตั้งการ fast boot ไว้นะครับ ก็คือบูตอย่างรวดเร็วบางทีเรากดไม่ทันนะครับ ก็กดถี่ๆย้ำๆนะครับ ภาพขึ้นมาเราก็ไม่ต้องปล่อยมือนะครับ กดมันค้างไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมมี list ให้ดูนะครับ ว่าแต่ละยี่ห้อมันต้องเข้าไปตรงไหนบ้างนะครับ ส่วนมากจะเหมือนกันนะครับ คล้ายๆกัน ก็จะมีพวก เอ่อ เอช พี Lenovo นะครับ อะไรที่มันจะอาจจะ Fujitsu Sony อะไรพวกนี้อาจจะแตกต่างกับคนอื่นออกไปนะครับ ทีนี้มาดูของตัวนี้ ไอ บี เอ็ม นะครับ หลังจากที่เราเข้ามาหน้า Bios แล้ว ตัวนี้ค่อนข้างจะโบราณนะครับ Bios ตัวนี้ค่อนข้างจะโบราณ
ตั้งค่าได้ง่ายนะครับ เพราะว่าเขาใช้ศัพท์พื้นๆ แล้วก็มันจะอยู่ในหน้าแรกด้วย สังเกตดูว่ามันจะมีคำว่า first นะครับ first ก็คืออันดับที่ หนึ่ง ก็คือในกรณีที่เราจะตั้งให้มันบูตจาก ยู เอส บี flash drive เป็นลำดับที่ หนึ่ง เราก็เลื่อนตั้งค่าเลื่อนให้ตัว ยู เอส บี มาอยู่ลำดับ first นะครับ second ก็คือ ตัวที่สองนะครับเอ่อ third ก็คือตัวที่สามนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ อย่างสมมุติว่าเราเสียบ flash drive มีทั้ง flash drive มีทั้ง ซี ดี รอม มีทั้ง hard disk อยู่ในเครื่องนะครับ เราอยากให้มันบูตจากตัวไหนเป็นลำดับแรกนะครับ เราก็ไปเข้าไปตั้งค่าให้ตัวนั้นอ่ะอยู่ลำดับ first นะครับ อันไหนให้มันบูตลำดับที่ สอง ก็ second อะไรอย่างนี้นะครับ ในกรณีที่เราจะบูตเพื่อลง Windows จาก ยู เอส บี flash drive เราก็ต้องให้ flash drive อยู่ลำดับที่ หนึ่ง ก็คือ นะครับ ก็กด enter ตรง เมนู first นะครับ เรากด enter แล้วก็เลื่อน ให้มันเป็น ยู เอส บี นะครับ แล้วก็กด enter อีกทีหนึ่ง แล้วกด เอฟ สิบ บันทึกได้เลยนะครับ นี่ก็ค่อนข้างง่ายไม่ยุ่งยากนะครับ ไปดูอีกแบบหนึ่งอันนี้ของ Lenovo นะครับ Lenovo ของ Lenovo กับ ไอ บี เอ็ม มันคือ Product เดียวกันนะครับ ตอนหลังมาเปลี่ยนชื่อมาจาก ไอ บี เอ็ม เปลี่ยนชื่อมาเป็น Lenovo นะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในในทาง ธุรกิจของเขาทำไมเขาถึงมีการเรียกทั้งสองชื่ออยู่ จริงๆก็มีการดำเนินธุรกิจอยู่ทั้งสองแบบนี่แหละครับ แต่ไม่รู้เขาแยกกันยังไงอันนี้ไม่รู้ นะครับ การเข้า BIOS ของ Lenovo รุ่นนี้นะครับ กด เอฟ หนึ่ง นะครับ กด เอฟ หนึ่ง เข้าไปเข้าไปในหน้า BIOS เราจะสังเกตดูว่า มันจะไม่มี ในหน้าแรกก็จะไม่มีนะครับ ให้เราเลือกว่าเราจะบูตจากไดรฟ์ตัวไหนนะครับ แล้วแถบด้านบนนะครับ ตรง choice เมนูก็จะไม่มีให้เลือกนะครับว่าเมนูบูตมันอยู่หน้าไหนนะครับ ให้เราเลื่อนมาที่ Start Up นะครับ Start Up แล้วกด Enter เข้าไปถึงจะเห็น นะครับ ถึงจะเห็นหน้าบูตนะครับ แล้วเลื่อนเรามาตรงตรงบูตนะครับ แล้วค่อยไปเลือก device ที่เราจะบูตนะครับ แล้วก็ค่อยกด เอฟ สิบ บันทึกอีกทีหนึ่งนะครับ จะต่างจากอันดับแรกนะครับ เผื่อใครเจอ BIOS รุ่นนี้จะงงๆนะครับ ก็พอเข้าไปในหน้าแรกปุ๊บจะไม่มีหัวข้อบูตให้เลือกเนี่ยนะครับ เราเลื่อนเลื่อนหาแบบนี้แหละนะครับ ว่าใน choice ย่อย มีเมนูบูตอยู่ตรงไหนนะครับ เขาไปเลือกตรงนั้น อย่างเช่นตัว Lenovo ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ นี้เราก็กด เอฟ สิบ บันทึกออกไปได้เลยเหมือนกัน
เดี๋ยวเรามาดูอีกแบบหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นของยี่ห้อ ASUS นะครับ จะแตกต่างจากสองแบบแรกที่ทำให้ดู เพราะว่าตัวนี้ เราจะยังไม่สามารถเข้าไปตั้งค่าให้มันบูตจากแฟลชไดรฟ์เอาไว้ก่อนล่วงหน้าได้นะครับ ในกรณีที่เรายังไม่ได้เสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปนะครับ เครื่องนี้ตอนนี้ผมยังไม่ได้เสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปนะครับ การที่เราจะไปตั้งค่าให้เรามาที่บูตนะครับ ตั้งค่าให้บูตจากแฟลชไดรฟ์เราต้องมาที่บูตแต่ว่า เราจะยังไม่สามารถตั้งค่าได้นะครับ ตั้งค่าไว้ล่วงหน้าทำไม่ได้ จะมาสังเกตว่าตรง boot option ที่หนึ่งเนี่ยนะครับ มันขึ้นชื่อว่าเป็น Samsung นะครับ อันที่หนึ่งเนี่ยนะครับ boot option ที่หนึ่งเนี่ยมันเป็น hard disk นะครับ อันนี้เป็นยี่ห้อ hard disk ตัวนี้ก็เป็นยี่ห้อ ซี ดี ROM นะครับ ดี วี ดี ROM นะ ถ้ากรณีที่เราจะเลือกไดรฟ์ให้มันบูตนะเป็นอันดับแรกเราต้องมาที่ hard drive นะครับ แล้วกด enter จะสังเกตเห็นว่ามันเจออยู่ไดรฟ์เดียวก็คือ hard disk นะครับ เพราะตอนนี้ผมยังไม่ได้เสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปครับ ก็จะแตกต่างจากสองแบบแรกนะครับ คือสองแบบแรกนั้นเราสามารถไปตั้งค่าเอาไว้ก่อนได้เลยนะครับ แต่ว่าแบบแบบนี้นะครับ คือฮาร์ดดิสก์เออไม่ใช่ครับ ก็คือโน้ตบุ๊กรุ่นหลังๆมาเนี่ยจะเป็นลักษณะคล้ายๆแบบนี้แทบทั้งหมดแล้วนะ ก็คือจะไม่สามารถไปตั้งค่าอะไรไว้ก่อนล่วงหน้าได้ ถ้าเรายังไม่ได้เสียบตัว แฟลชไดรฟ์เข้าไปนะแล้วก็ บางรุ่นบางยี่ห้อนะครับ จริงๆมันเหมือนกันแหละ แต่ว่าเขาอาจจะใช้นะครับ เขาอาจจะเล่นคำแต่จะใช้ศัพท์อื่นนะครับ ฉะนั้น ศัพท์เหล่านี้นะครับ มันอาจจะเป็นศัพท์ เอ่ออาจจะใช้คำอื่นนะครับ แต่จริงๆมันก็คืออันเดียวกันนะครับ มันเป็นเทคนิคทางการตลาดของเขานะครับ ทำให้เรายุ่งยากเข้าไปนิดนึงนะครับ เพื่อที่เราจะได้ยกเครื่องเข้าไปในศูนย์ของเขานั่นแหละประมาณนั้นแหละนะครับเขาก็เลยแต่ละยี่ห้อตอนหลังมาเราถ้าเราเข้าไปเซตใน BIOS จะสังเกตเห็นว่ามันจะมีการเล่นคำนะครับ ก็คือเขาใช้ศัพท์หลากหลายมากนะครับ อันนี้ผมเสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปแล้ว เดี๋ยวจะ restart ขึ้นมาใหม่นะครับ กด เอฟ สอง เข้า BIOS เหมือนเดิมนะครับ แล้วเลื่อนเมนูมาที่ Boot นะ แล้วเลื่อนลงมาที่ Hard Drive นะครับ กด Enter ทีนี้เราจะเห็นสองไดรฟ์แล้วนะครับ ไดรฟ์บนเนี่ยอัน option ที่หนึ่งเนี่ยครับ Boot Option ที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็น Hard Disk นะครับ Boot Option ที่สองมันก็จะเป็น ตัว Flash Drive นะครับ ตรง Boot Option ที่หนึ่งเนี่ยนะครับ เราเลื่อน cursor มาไว้ตรงนี้ แล้วเรากด Enter นะครับ เราก็จะเห็นว่ามันจะมีอยู่สองไดรฟ์ให้เลือกนะครับ เราจะลง Windows ก็คือจะให้มันบูตจาก Flash Drive ฉะนั้นเราก็ต้องมาเลือกเป็น SanDisk นะครับ กด Enter เนี่ย มันก็จะขึ้นไปอยู่เป็น Boot Option ที่หนึ่งแล้วนะครับ ลองกด Escape ออกไปดูอีกทีนะครับ เราก็จะเห็นว่าตรง Boot Option ที่หนึ่งมันก็จะเปลี่ยนมาเป็น SanDisk แล้วนะครับ นี้เราก็บันทึกออกไปเลยนะครับ กด เอฟ สิบ นะครับ ตอบ Yes แค่นี้มันก็จะเข้าไป บูตจาก ยู เอส บี Flash Drive ให้เรานะครับ เราก็จะสามารถลง Windows ได้แล้วนะครับ ครับแล้วก็ทั้งหมดนั้นก็คือตัวอย่างการตั้งค่าทั้งสามแบบนะครับมาให้ดูก็หวังว่าน่าจะพอเป็นประโยชน์บ้างนะครับสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่เคยลง Windows มาก่อนนะครับ ก็ติดปัญหาตรงไหนก็สอบถามเอาไว้ได้นะครับ ช่วงนี้ยังไม่ค่อยว่างอาจจะมาตอบช้านิดนึงนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้คิดว่าคงต้องพอไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ